ช่วงโควิดนี่ยัง ยังขายของยังได้ตามปกติ นั่นไม่ค่อยมีปัญหา มาช่วงหลังนี่มีปัญหามาก
มันเกิดอะไรขึ้นคะเรามองว่าที่มันแบบว่าค้าขายเงียบนี่เป็นเพราะอะไร
อืม หนึ่ง คนไม่มีเงินมั่ง หรือบางคนไม่กล้าใช้เงิน ค่ะ คน คนที่อายุมากหน่อยที่นั่นน่ะรู้สึกไม่ค่อยกล้าใช้เงิน แล้วก็ คนที่แรง พวกแรงงานก็ประหยัดขึ้นค่ะ
ค่ะทีนี้เรากำลังจะมีการเลือกตั้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะเรามีความคาดหวังแค่ไหนคะกับรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศแล้วเรามีความคาดหวังให้เขาช่วยอะไรเราบ้าง
คิดว่าช่วยเนี่ยยาก รู้ รู้ในความรู้สึกแล้วนะคะ สำหรับเราค้าขายเนี่ยรู้สึกว่ายากค่ะ ยาก ดูแล้วยากมาก เพราะเขาไม่ค่อยเห็นค่าของ ของการที่ไอ้นี่หรอก ส่วนมากเขาจะเน้นไปทางอื่นมากกว่า ในลักษณะนะคะที่ดู ๆ ที่ผ่านมา
เราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมคะวันที่แปด
ใช้ค่ะ ไม่เคยพลาดสักครั้งหนึ่ง
มีตัดสินใจหรือยังคะว่าจะรักเอ่อพรรคการเมืองไหนหรือว่ามีนโยบายมีในใจหรือยังว่าเราจะให้คะแนนกับ
ค่ะ ก็ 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 ก็ยังอะค่ะ ยัง ยังไม่นั่นค่ะ ก็ ก็คิด ๆ ก็ยังฟัง ๆ อยู่นะคะ ค่ะ
แล้วเราจะตัดสินใจเลือกเนี่ยเลือกคนที่จะมาเป็นผู้นำเนี่ยเราเลือกจากอะไรบ้างคะ
อื
เรื่องนโยบายเรื่องพรรคหรือว่าเลือกคนเราเลือกแบบไหนคะเลือกจากตรงไหน
ม ข้อที่ หนึ่ง เลยนะคะ อันนี้สำหรับ สำหรับตัวเราเองนะคะ ข้อที่ หนึ่ง คือเลือก คือเขารักสถาบันไหม อันนี้สำคัญที่สุดสำหรับตัวเรานะคะ สำหรับครอบครัวเรานะคะ รักสถาบันไหม ถ้าคุณไม่รักสถาบัน ไม่มีโอกาสสำหรับ สำหรับเรานะคะ ไม่มีโอกาสค่ะ เพราะเราคิดว่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราผ่านมา สถาบันเท่านั้นที่ ที่ปกครองแผ่นดินให้เรา แต่ถ้าเขารักสถาบันและมีนโยบายที่อะไรครอบคลุมที่ดี เราก็เลือกค่ะ ไม่ใช่ไม่เลือก ที่ผ่านมาไม่เคยพลาดสักอย่างเลยนะคะสำหรับการเลือกตั้ง พี่น้องทุกคนต้องให้เลือกตั้งหมดค่ะ แม้กระทั่งคนงานของเรา เราก็จะบอกเลย แล้วแต่ว่าเขาจะชอบใคร ให้เขาไปใช้สิทธิ์ในคนที่มีสำมะโนครัวอยู่กับเรานะคะ
ช่วงที่ผ่าน
หลังปีใหม่มาก็จะมีลดลงบ้างครับแล้วก็หลังวันเด็กก็มีลดลงด้วย
ค่ะ เออ
ใช่จ้ะ
ในภาพรวมอะมันดีไหมหมายถึงว่ากำลังซื้อประชาชนหรือว่า
พอหมด หมดคนละครึ่งแล้วก็เงียบไปเยอะทุกร้านเลย ก็เลย ล ฝากรัฐบาลว่า ใครมาเป็นก็ช่วยดูตรงนี้หน่อยนิดหนึ่งเนาะ ถ้ามีคนละครึ่งมีอะไรก็ ถ้าทำได้ก็ได้ ก็ ก็จะดีมากครับ
ค่ะความคาดหวังของเราเนี่ยค่ะต่อรัฐบาลตอนนี้กำลังจะมีการเลือกตั้งนะเราอยากให้รัฐบาลดูแลอะไรเป็นพิเศษไหม
คนไม่ คนไม่ค่อยมีตังค์
ก็ควบคุมราคาสินค้าวัตถุดิบไม่ให้ราคามันขึ้น เพราะว่าถ้าวัตถุดิบต้นทุนมันไม่ขึ้น เราก็ไม่ขึ้นราคาให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะได้ราคาเดิม แต่ถ้าเขาปล่อยให้ขึ้นราคาไม่มาคุมไม่มาอะไรเหมือนกับก่อน ๆ มัน ทุกร้านเขาก็จะขึ้นราคากัน ใช่ครับ
ตอนนี้เราเราเราเตรียมน้องจะไปเลือกตั้งไหมวันที่แปดนี้ใช้สิทธิ์ไหม
ใช่ครับ เลือกครับ เลือกแน่นอน
แล้วมีตอนนี้ตัดสินใจยังว่าจะเลือกใครในใจ
มีมาตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วแล้วครับ
โอ้โหเราเราการการเลือกใครนี่เราตัดสินใจจากอะไรบ้าง
ก็จาก ไม่ต้องดูอะไรเลย ดูจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ความใส่ใจของประชาชนว่า เขาทำอะไรให้ประชาชนมั่งครับ
เออว่าทำอะไรให้ประชาชนเนาะเออ
ใช่ ใช่ครับ คนมันจะเห็นได้ไม่ ไม่กี่อย่างเลยว่า ใครทำอะไรให้ประชาชนมั่งเนาะ
เออมีในใจแล้วไปใช้สิทธิ์แน่นอน
ใช่ มีในใจ แน่นอนครับ
โอเค